สวัสดีครับ ยามเช้า วันนี้อากาศดีมากครับ ท้องฟ้าก็มีเมฆเยอะ ฝนไม่มีครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆ ก็ตอนนี้เวลา 6 โมง ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ถั่วที่ผมลงปลูกใหม่ครับ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่มีฝนตกเลยครับ ดินแห้ง แห้งแล้งเลย ดินผงเลย ตรงนี้แต่ก่อนผมปลูกมะเขือ ก็มะเขือแก่แล้วผมก็ตัดท่อต่อใหม่ เนี่ย ว่าเดี๋ยวจะต่อท่อใหม่ แต่ผมมาปลูก ถั่วก่อนครับ เพราะช่วงไถใหม่ดินยังมีความชื้นอยู่ ก็ ผมก็ปลูกเลยครับ ฝนยังไม่ตกเลยครับ เป็นอาทิตย์กว่าแล้ว แล้งมาก เมื่อคืนทำท่าจะตกก็ไม่ตก เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าถั่วขึ้นหรือเปล่าครับ ที่ผมปลูกแล้งๆไว้ ฝนไม่ตกเลยครับ ท่อก็ยังไม่ได้ต่อ คิดว่าจะขึ้นง่ายครับถั่ว เพราะว่ามัน ดินมันเปียกอยู่แล้วครับ ช่วงไถใหม่ ตอนนี้ก็หน้าดินก็แห้ง กำลังขึ้นครับ ก็ถ้าแล้งๆแบบนี้ถ้า ขึ้นแบบนี้ก็ระวังจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดแล้วก็ตั๊กแตน มันจะ กินยอดอ่อนขึ้นแล้วครับ ขึ้นเป็นแถวเลยครับ ก็กำลังขึ้นครับ ใช้ได้เลยครับ ขึ้นทุกหลุมครับ เพราะว่าถั่วเนี่ยทนแล้งมากครับ กำลังขึ้นเลย ยาวไปถึงนู่นเลยครับ นี่เป็นแถวที่สองครับ ขึ้นอยู่ครับ ขนาดแล้งๆเพราะว่าถั่วนี่ขึ้นง่าย เพราะว่าเดี๋ยวผม ต้องรีบตอกหลัก เพราะว่า ถ้าไม่รีบ ฝนตกมาเร็วมากด้วย ไม่ต้องรดน้ำครับถั่ว ช่วงนี้ถ้าขึ้นแล้วครับ ก็มีอย่างเดียวต้องรีบตอกหลักด่วนเลยครับ เพราะว่าถ้าตอกหลักขึงตะข่ายไม่ทันนะ ถ้าได้ออกเครือออกเลื้อยแล้ว จะเอาลำบาก เอาไม่ทันแน่นอน ผมเคย มีประสบการณ์มาแล้วก็ทิ้งทั้งไร่ครับ ก็สรุปแล้วขึ้นครับ ปลูกแล้งๆ ก็ดินยังเปียกอยู่ ขึ้นดีอยู่ ก็ต้องระวังแมลงครับ จิ้งหรีดชอบมากครับ ช่วงที่ฝนไม่ตกแบบเนี้ย ถ้าฝนตกจะไม่ค่อยมีจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดชอบกัดต้นเล็กๆ ผมก็ใส่เยอะอยู่ครับ ผมเผื่อไม่ค่อยขึ้นครับ ใส่ก็ประมาณห้าต้นเลยครับ ตามจริงต้องใส่สามต้นสองต้นครับ นี่ครับ พูดปุ๊บก็มีรอยจิ้งหรีดกัดแล้วครับ พวกแมลงครับ กัดรูเป็นรูเลยครับใบมัน ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวต้องฉีดยาฆ่าแมลงสักหน่อยหนึ่งให้เหม็นๆ มันก็ไม่มากวนแล้ว ผมก็ปลูกฝั่งนี้ก็หนึ่งกระป๋องนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ผมเก็บยังไม่หมดเลยครับ ต้องปลูกรอครับ แล้งมากครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกมา 1 อาทิตย์ ก็บรรยากาศยามเช้าๆ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็พาเพื่อนๆ มาดูว่าปลูกถั่วชุดใหม่ ว่าคิดว่าไม่ขึ้นก็ขึ้นครับ ฝนไม่ตกมาไม่ได้รดน้ำอะไรเลย ไถปุ๊บปลูกเลยครับ ก็ขึ้นดีอยู่ครับ เพราะว่าดินยังชื้นอยู่ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ